Twilight Sky นั้นนะคะ Let's go.
หวาน
ไม่เหนื่อย
สวย
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเจ็บตัวสบายสบาย
โอเค
โก้
ตอนนี้เราก็รับบีฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยกว่าจะเช็คกว่าจะรับ bib ได้ อ๋อขั้นตอนเยอะเนาะขั้นตอนเยอะ
วุ่นวายมากเลยค่ะบัดดี้เกือบอารมณ์ไม่ดีแล้วนะ
เดี๋ยวมันต้องทำในมือถือเนาะ
การรับ bib มันจะเหนื่อยกว่าการวิ่ง
ปวดหัวนิดหน่อย
ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างทำผ่านโทรศัพท์เนาะ
ใช่
เยอะนิดนึงเนาะ ตอนนี้ก็ช้อปปิ้งกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราไป briefing กัน5โมงเนาะ
เจอกันค่ะ
ครับ
แฉะมากเลย
ตอนนี้เรามารอ briefing กันนะคะ ปีนี้ไม่มีฝนก็
มีแต่หนาว
หนาว
หนาว5โมงนี่ตอนนี้หนาวมากเลย
เย็นแล้วอ่ะ มือเย็นแล้วอ่ะ
นี่บรรยากาศในงานรอบๆนะครับ
Director ของเรานะครับเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้ Thailand by UTMB นี่เกิดขึ้นได้จากการประเมินของทาง UTMB นะครับครั้งแรกเลยนะครับ
The next morning.
พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในงานแล้วนะคะ หนาวมากเลยอะ่ะ แต่คิดว่าตอนบ่ายแดดก็คงจะร้อนอยู่นะ จะเข้าไปในงานแล้วนะคะ หนาวมากเลย <laughs> อยู่ไม่ได้
ไป พร้อมไหมครับ
พร้อมเลย เอาเลย Bring it on.
ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปข้างในแล้วนะคะ บรรยากาศก็คนเยอะมากเลย หนาวมากด้วย ทุกคนก็ห้องน้ำนะคะ You ready, buddy?
I'm ready, I'm ready. Where's
ในการฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬา Director of Science Sports Authority of Thailand and Mr. เกรียงไกรชัยพิเศษ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ The Head of Doi Inthanon National Park เชียงใหม่ ดรชลันดา
ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ
บริหารและประเมินผลกีฬาอาชีพเชรวัฒน์
ตอนนี้
ขอกราบเรียนเชิญท่านที่ปรึกษา
รอปล่อยบล็อกอยู่นะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา Mr. ศิรภพดวงซาซิส say a few words to Instant Noodle, Sen One, Ultralight, and of course Running Connect.
Seconds to go. 30 วินาที with Thailand ดอยอินทนนท์ by UTMB 2021. 5, 4, 3, 2, 1 with ดอยอินทนนท์ by UTMB 2021 Inthanon 3. Let's go, let's go. Having fun. ขอให้ทุกคนสนุกนะ
ครับ wave 4ครับ
Please turn on your headlamp.
Okay, here we go.
เปิดไฟด้วยนะคะ
Okay.
โอเค
Headlamp ค่ะ headlamp ค่ะ Light please your headlamp. เปิด headlamp ด้วยค่ะ ไฟค่ะ ไฟค่ะ That is our
กรุณาโชว์ป้าย wristband ด้วยนะครับ
mandatory gears, so don't forget your headlamp. โอ้ยเปิดไฟ headlamp แล้วสวยมาก Once you have a headlamp on, this is a beautiful picture. So please turn on your headlamp. This is mandatory gears.
Left lane.
Here we go, here we go.
เปิดไฟเลยนะคะ แล้วบอกเลยว่าตอนนี้ช่างภาพจะได้ภาพที่สวยมาก Headlamp นะคะเป็น mandatory gear นะคะ ทุกคนต้องมี headlamp นะคะ
บ๊ายบาย
Please turn on the headlamp. อย่าลืมไฟหน้าเวลาเปิดก่อนนะคะ Headlamp please, headlamp please.
ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็ไปได้เรื่อยๆ 4 กิโลได้เดี๋ยวนะ
Yeah.
See the twilight sky. It's a little เริ่มสว่างแล้ว เริ่มสว่างแล้วนะคะ ทุกคนก็เริ่มถอดเสื้อ <laughs> เริ่มร้อนแล้วเนี่ย กำลังจะเข้า CP ที่ 1 นะคะ ตอนนี้ก็ จ็อกไปเรื่อยๆนะคะ You okay, buddy?
Okay, buddy, come on, Ji Woo.
<laughs> ตอนนี้ไปเรื่อยๆ checkpoint อีกทีที่กิโลเมตรที่ 15 นะคะ Hey, buddy.
เราจะขึ้นไปตรงนั้นนะคะ ยาวไป ใช่ไหมคะพี่เบน
ใช่ครับ เห็นแล้วเขาลงกันไปนู่นอยู่มั้ง
ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ หนังชีวิตกำลังจะเริ่มกิโลเมตรที่ประมาณกิโลเมตรที่ 9 หนังชีวิตเพิ่งเริ่มนะคะ โอเค Let's go Uncle Bob.
นี่แหละ
ตอนนี้มันเป็น single track นะ
ที่เราอยู่ข้างล่างเราเห็นนั่นแหละ
มันไปไม่ได้ต้องแบบตามๆกันไปก่อน วิวข้างบนสวยมาก ขึ้นมาบนยอดผาตั้งเราก็จะ downhill ลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะงัดขึ้นอีกรอบนึงนะ เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วไหม
ไปแรกมันใช้ได้อะ
Downhill แล้วนะคะ Yes. ขึ้นยาวๆประมาณ 9 กิโล น่าจะไปถึงนั่นประมาณ 10 โมงครึ่ง ตอนนี้ก็ 17-18 โลแล้ว ถึงนั่นประมาณ 23 นะคะ
Engine on time. That's us, buddy. Downhill out. You did it.
All right. Let's go. Hey, Bob. How you doing?
I'm good, I'm good. Come on, buddy, let's go. We're almost there.
I'm coming. มาถึง A13 แล้ว เฮ้ย A13 แล้วนะคะ 10:40 รีบก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ตอนนี้ก็อยู่ใน station กันแป๊บนึงนะคะ เติมน้ำกินขนมก่อน ต่อที่ station ถัดไปเลยนะคะก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งไม่ได้ถึงแล้วอะ ทางบนนี้มีแต่ฝุ่นนะคะ คือฝุ่นแบบ เฮ้ย ดูดิ นึกว่าหมอก ไม่ใช่
Oh shit. Come on.
Hey buddy, how you doing? Buddy, you take the lead, I follow you now.
Come on.
I'm coming. Wait for me, buddy.
Go, go. Walking. Oh. โอ้ย โอ้ย โอ้เชี่ย สวยนะคะ แต่ร้อนมาก โอ้ย ไปแล้วก็ขึ้นไปตรงนู้น
You go.
I'm here! Woohoo! <laughs> Hi!
Hi, how are you?
I'm great!
I didn't meet you here before.
Oh, no, no. Okay.
Ready? Hey, hey,
Hey, hey.
hey, hey,
Hey, hey.
hey, hey.
Hey, hey.
Here we go.
Here we go. Let's go. Woohoo! นี่ A14 แล้วนะคะ
ไปแล้วค่ะจ้า
แต่น้ำหมด
น้ำหมดใช่
น้ำหมดจ้า คืออะไรคะ ร้อนมาก น้ำหมดค่ะ คือทำไงล่ะ A15 นะคะ
แล้วน้องเมย์ชีบูเขาโกรธลุงบ๊อบเพราะลุงบ๊อบ
ไม่ได้โกรธ แต่คิวจะมาเมื่อกี้คือแบบกิโลเมตรที่ 33 ร้อนมาก ร้อนแบบร้อนสุดๆ น้ำก็หมดนะคะ แล้วก็จะเป็นตะคริวก็เลยแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขออนุญาตท่าน ขอปฏิเสธมันไม่ใช่
ขอปฏิเสธ I'm not excused no
โอเคโอเค
โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ A15 ค่ะ และแล้ว หนังชีวิตก็เริ่มต้นอีกครั้ง เฮ้ย อัพยาวๆ 10 กิโล อากาศก็ร้อน กินแรงเหลือเกิน อากาศมันแห้งด้วยนะคะ ก็ ค่อยๆอัพไป ขาก็สั่น โอ๊ย เราน่าจะ ขึ้นไปแถวตรงนั้นอะ ตรงนั้น แถวตรงนั้นแล้วก็จะวิ่งยาวไปทางขวา เหลืออีกประมาณ กิโลกว่าๆเราก็จะถึง A15 เดินมาพระธาตุก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเนี่ย โอ้ย เห็นวิวข้างหลังปะ วิวจากข้างบน สวยมากนะคะ วัดพระธาตุนะคะ อีกนิดเดียว ตอนนี้ก็ประมาณ 4:30 อีกนิดเดียวก็จะถึงพระธาตุแล้ว อากาศเริ่มเย็นอีกแล้วว่าแบบจะเยือกเลยอะ วิวสวยมาก ดูวิวสิ วิวมันสวยนะ ทางก็โหดนิดหน่อย เห็นตรงนั้นไหมคะ น่าจะต้องไปตรงนั้นอะ โอ้ย ที่เรามาจากตรงโน้นนะคะยาวขึ้นมา สุดๆสุดยอดของจริงนะคะเนี่ย คือแบบ ยอดแล้วยอดอีก เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
โพครับโพใครครับ โพใครครับ
เช็คตรงไหนคะ เฮ้ยถึงสักทีนะคะ เฮ้ยอัพแบบยาวนานมาก
มาถึงยอดดอยแล้วนะครับคุณเมย์ นี่กองเชียร์กองเชียร์อันนี้กองเชียร์
ใครลืมโพไหมครับไม้โพ
ต้องสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ 9 กิโลสุดท้ายแล้วนะคะ ดาวยาวๆ
จะเป็น
เริ่มจะมืดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ 49 กิโล จะไป finish line แล้วนะคะ ก็เข้าป่าอีกครั้งหนึ่ง มืดมาก พอเข้าป่าก็มืดเลยอะ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวแล้วนะคะ ไม่มีใครแล้วนะ ไม่มีใครตามมาเลย ข้างหน้าก็ไม่ โอ๊ยเชี่ย ข้างหน้าก็ไม่มีใครเลย คุยกับตัวเองไปก่อนแล้วกันเนาะ คือหนาวมากเลยตอนนี้ เมื่อตอนกลางวันก็ร้อนมากเลยอะ เห็นไอออกปากปะ
เอาปิดปิดปิดแล้วเลยปิดแล้วเลยค่ะได้ถ่ายภาพสวยๆเนาะ มีด้วยนะคะ 3416 เอ็มกนิศร Followed by 3371 Bob Cavalish. Congratulations. เราได้ทำกัน
ด้วย
เช็คไหมคะ ต้องเช็คไหม
หยิบเหรียญเชือกสีฟ้า
โอเค
นี้
นักกีฬาของเราก็
แต่สำหรับอินทนนท์ 5 เจจันทรบูรณ์เนี่ยก็ยังเป็นผู้นำอยู่นะคะสายแข็งของเรานั่นเอง